สำหรับใครที่หลงมาดูคลิปนี้นะครับ ก็ขอให้กดติดตาม กดกระดิ่ง กดพวกนี้ให้ด้วยนะครับ เอาล่ะ ผมจะมาทำอะไรนั้นก็เชิญไปดูในคลิปกันต่อได้เลยนะครับ
ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านก็เลยเลยนะ วันนี้เรากลับมาอยู่กันใน Those Who Remain กันอีกแล้วนะ ที่ถามว่าห่างหายกันไปไหน ตั้งอาทิตย์กว่าๆเกือบสองอาทิตย์เนี่ย เพราะว่าหน้าบ้านก่อสร้างนะ ก็เยี่ยมไปเลย คือเมื่อวานนะเพิ่งก่อสร้างเสร็จพอดีวันนี้ก็เงียบละ เมื่อวานเนี่ยทั้งวันเลยเจาะกำแพงเจาะพื้นกันนี่ตังตึกตึกตึกอยู่แทบไม่ได้เลย วันนี้ก็เงียบลงแล้วสำหรับวันนี้เราจะมาอยู่ใน Those Who Remain เราจะมาเล่น ฟาร์มเงินยังไงให้มันผมคิดว่าในสำหรับตัวผมนะมันได้เร็วที่สุดหนึ่งเลย Endless ถ้าให้ผมแนะนำตั้งถ้าเกิดจะให้ผมแนะนำอะไรที่มัน Endless ที่แบบดีๆนะ ผมแนะนำให้หาเซิร์ฟคนน้อยๆ อย่างเช่นเซิร์ฟนี้ กีไม่ต้องหวังมากหรอก Endless มันได้น้อยอยู่แล้ว แต่เงินน่ะ เยอะ บอกเลยว่าเยอะ อ่าเรามาดูในส่วน perk และปืนที่ต้องใช้ในโหมด Endless นะเพราะโหมด Endless เนี่ย มันจะมีอยู่เพียงสอง perk ไอ้สาม perk ที่ดีสำหรับ Endless หนึ่งเลยถ้าเกิดคนเน้นโซโล่แล้วจะป้องกันอ่าพวก generator ด้วยแนะนำ อาร์ พี จี ตอนนี้เราใช้ Flamethrower อุ๊บ แล้วก็จะไม่น่าทัน ไม่ทันจริงด้วย เมื่อไรเดี๋ยวเปลี่ยนได้ มา สำหรับตอนนี้ก็ อ่าพวก พวกอ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ พวกคูณสองก็หมดแล้วนะสำหรับวิธีอ่าไปก็ นี่เลยก็เอาพวกลวดพวกนี้มาวางเอาไว้ตรงนี้ อ่าด้านละสี่ด้านละสี่นะ มันจะพอต้านซอมบี้ได้ แล้วก็อีกอันนึงอย่าวางนี้เราให้วางตรงนี้แทน ให้วางไว้ตรงนี้ซอมบี้จะได้โดนเพราะปกติมันจะชอบเลี้ยวมาทางขวาด้วย มันจะเป็นอะไรที่แย่มากถ้าเราไม่ทำนะ ก็ทำสองด้านเลย ด้านนี้ก็ทำ แนะนำให้ถอยออกมาสองอัน อย่างนี้ แล้วก็ไปอีกอันหนึ่งแล้ววางตรงกลางๆแซะๆเอาไว้ สี่อันยังไงก็อยู่ ถ้าเกิดไม่แน่ใจตรงนี้เราก็ให้วางอย่างนี้ เขาน่าจะมา เอ เอฟ เค รอคนแน่ๆเลย เอ เอฟ เค แบบหารอเงินอะไรเงี้ย เออ เข้าใจได้ นี่ แล้วตรงนี้เราให้มาวางไว้ตรงกลาง มันเป็นกากบาท มันจะพอดีตรงนี้ ถ้าเกิดสมมติว่ามีผู้เชี่ยวชาญด้านกระจกในเกมนี้ก็ ก็โชคดีนะ เราคงทำอะไรไม่ได้นอกจากดูเขาทุบกระจก และเปลี่ยนกระจกให้เราใหม่ เป็นผู้หวังดีที่จะสร้างหน้าต่างให้เรา โอ้ย จะทันว่า อืม ได้อย่างนี้สิ อืม ใครตาย อืม ถ้าตายแสดงว่า น่าจะน้อยเกินไปแง่มเลย อืม โอ้หาทำ ยังจะไปกันได้เนาะ บุ่ม อืม ได้สุดแนะนำการวางที่ดีที่สุดก็จะวางเป็นเส้นตรงตรงไม่ต้องวางกากบาทตรงนั้นก็ได้นะ ให้วางเป็นเส้นไปเลย เนี่ยตอนนี้ได้ห้าพันละ นี่วางอย่างนี้ เราจะมาดูกันว่าสิบเวฟจะได้กันเท่าไหร่ ก็ไปหาลวดมาวาง ไม่มีอะไรมากเลย หาลวดวาง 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 ตรงนี้ก็กันสักนิด เพื่อความแน่ใจ เนี่ย แค่นี้มันก็มากันไม่ได้แล้ว ดังนั้นเราก็ไปหาพวก อืม เนียว แล้วเหมือนตรงนี้จะมีกระจกนะ ไม่ต้องไปทุบก็ได้นะ ไม่ต้องไปผู้เชี่ยวชาญด้านกระจกหรอก เพราะว่ามันช่วยเราได้ มันจะเพิ่มภาระให้เราซะมากกว่า ถ้าเรือนมันไม่สะใจทีอยากยิงก็ตรงนี้แล้ว เปิด flamethrower ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เอาไว้รวมพวกซอมบี้ เราสามารถยิงทะลุได้ตรงนี้เลย ถ้ามันเรารีเราก็แค่รอรีกระสุนแล้วก็อยากยิงก็ยิง แต่ผมว่าไม่ยิงก็ไม่เป็นไร อืม ใช่ ไม่ยิงก็ไม่เป็นไร อืม เรียบร้อยแล้วเราชนะ ผ่านไปหนึ่งด่าน เราได้ประมาณอยู่ หนึ่งพัน เอ้ย น่าจะสัก แปดพันได้นะ เออ เนี่ย ด่านหนึ่งได้แปดพัน สิบด่านก็แปดหมื่นละ แต่ว่าปกติผมไม่ได้แค่แปดพันนะ ด่านหลังๆจะได้ถึงสองหมื่นหรือห้าหมื่นหมื่นห้าขึ้น เอาล่ะ ปืนที่ใช้คือ flamethrower และ perk ที่ผมจะให้มาใช้ก็คือเอา perk นี้ออก เช่น perk รีเร็ว อ่า เนี่ย แล้วก็ใช้เอา recoil ออก แล้วก็ใส่ให้มันเราแบกเคอรี่ได้นี้ได้มากขึ้น เราจะได้ไปหาลวดมาวางวางวาง แล้วมันก็จะผ่านไปได้เรื่อยๆเลย วิธีผมนะ ส่วนคนนี้ผมเชื่อว่ามันมา เอ เอฟ เค ไม่ได้มาทำอะไรหรอก ไปเดิน อ่าลวดหนึ่ง ไม่ขยับไม่เป็นไร จัดการเอง นี่เราจะวางไวขึ้นนี่วางงี้เลยเสร็จปุ๊บก็วางเอียง นี่ ความจริงอ่าพวกไอ้พวกที่มัน drop ตามพื้นเนี่ยจะเก็บมาเลยก็ได้นะ มันจะได้มีพื้นที่ในการ spawn ของอย่างอื่นด้วย อย่างเช่น barrage wave อะไรเงี้ยเออ นะวางทุบมาเก็บมาปุ๊บวางเลยมาปุ๊บวาง เก็บมาปุ๊บแล้วก็วาง การเอ๊ะอะไรห้าเข้ามา แค่นี้ก็น่าจะโอแล้วอ่ะ ขยับแล้วเหรอไม่ไม่ขยับเลย เฮ้ยมาจากไหน อ๋อมันทะลุมาผ่านเข้ามาได้โอเคว่าตรงนี้น้อยไป ต้องเพิ่มสินะ แล้วก็ไปหาอะไรมาเพิ่มได้เลยตอนนี้ก็ไม่น่าจะมีตัวอะไรเข้ามาได้แล้วนะ อืมพูดไม่ทันขาดคำครับ ตุบตุบตุบเลย โห ฮะยังก็ไปกันได้อะไรวะเนี่ยมากันจากไหนเนี่ยเยอะแยะวะ เฮ้ยมากันได้ยังไง เออโอ้โห เออตรงนั้นแหละที่มันจะกันมันไม่ค่อยได้ตรงนั้นเลย ก็วางแจ็คไว้ตรงนี้ก็แล้วกันเก็บลวดเก็บไอ้พวกนี้อยู่ก็ไม่รู้จะพูดอะไรดี ฮะ เฮ้ยเกิน ยังจะมากันกันได้อีกเหรอ อันนี้ก็เกินไปบางที แต่ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเรายังออไรอยู่ เออ เออส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่จะมาจากทางฝั่งนี้เนาะ มาจากไหน wave หนึ่งก็ได้ประมาณแปดถึง ถ้ามีคูณสองก็ได้แปดถึงอ่า แปดถึงเก้าพันเกือบหมื่นถ้าเกิด wave แรกๆนะ wave หลังๆก็จะได้เยอะกว่านี้เพราะซอมบี้มันจะมาเยอะกว่านี้เยอะเลย จะดูกันว่าผมนั้นจะใช้วิธีนี้จะอยู่ได้สักกี่ wave เชียว แบบโซโล่เพราะว่าอีกคนนึงไม่ทำงาน แต่ก็ไม่แน่นะจะมีใครเข้ามาก็ได้อาจจะไม่เชิงโซโล่หรอก แต่ตอนนี้เหมือนโซโล่เลยไม่มีใครทำงานเลยเลย อ่าละลวดผมมีอยู่ หนึ่งเลย จุดด้านหน้าไม่น่าเป็นห่วงไอ้จุดด้านหลังเนี่ยน่าเป็นห่วง เอาละวางซะวางซะ วางซะสามสิบวิเราต้องหาไปวางด้านหน้าละ โอ้ผมหลอน ถ้ามันขยับแล้วจะดีใจ มันน่าจะบอกว่าอย่าหวัง หนึ่งเลย สอง สามแล้วก็ตรงนี้วาง หนึ่ง เอาละวางแคลปบอมแนะนำให้วางแบบนี้ วางเฉียง โอเคน่าจะมากันละ เอ่ออีกด้านหนึ่งยังไม่ได้คุมเลย ยังไม่ได้คุม โอ้เดินเข้ามากันอย่างนี้เลยเหรอ อืมได้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวฉันจะกลับมาใหม่พร้อมกับโอ้โห เข้ามาไม่เกรงใจกูเลย เฮ้ย เฮ้ยว่ามี เอาละหนึ่งกันตรงนี้หนึ่ง เยอะ เกินไปแล้ว อืมไอ้นี่ก็ เอาไว้กันตรงนี้แล้วกัน นี่เลยเดินมาปุ๊บบูมแน่ๆไม่บูมให้รู้ไป เออ อะไรมันปาเข้า ก็วิธีฟาร์มเงินเร็วๆก็วิธีเดียวนี่แหละ แต่ถ้าฟาร์มเวลก็ไม่ใช่ในวิธีนี้ต้องอีกวิธี อืม อืม วิธีนี้เป็นวิธีเดียวที่ผมรู้อะนะ ก็เป็นวิธีที่ใช้งานได้เยี่ยมอยู่ แต่ระหว่างสามสิบวิเนี่ยต้องหาพวกเนี่ย เผา พวกนี้ก็จะ เดินดุงๆมาทางขวา อืม โอ้ สิบวิแล้ว สิบวิ แล้วก็เผาอย่างนี้เลย <laughs> แล้วก็ชนะ เนี่ย ประมาณตอนแรกผมมีอยู่แปด แปดแสนหนึ่งหมื่นใช่ไหม สิบสี่นาทีขึ้นมาเกือบจะห้าหมื่นแล้วเนี่ย ก็วิธีนี้ก็เป็นวิธีฟาร์มที่ผมใช้นะ ก็ฟาร์มได้ดีอยู่ อืม อืม อ๋อ ตรงนี้มีลวดอีก โอเค ได้อยู่ วางนี้ไปก่อนแล้วกัน เพราะเราต้องมาวางเพิ่มอยู่ละ เก็บลวด หนึ่งลวด สองลวด เก็บแฟบบอม แล้วมาวางนี้ กัน อืม รีบหาลวดมาวางเพิ่มด่วน เห็นไหมมันจะชอบหลุดมาทางนี้ โอ้โอ้โอ้ ตรงนี้ลวดสี่มันไม่พอ งั้นต้องอย่างนี้ละ ตรงนี้ทางซอมบี้โหดๆมันจะมากันซะส่วนใหญ่แล้วมันใกล้ด้วยไง อืม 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 โอ้ยตัวนี้ คูณสองผมใกล้จะหมดแล้ว อืม แต่มันก็ไม่ปัญหา ไม่ใช่ปัญหาหรอก มา วางเพิ่ม โอ้ให้มันได้อย่างนี้สิ เอาอาร์มหมดตอนนี้ผมหมดแล้ว แล้วก็ ฮะ มาจากไหนวะ อ้าว ตายได้ไงก่อน เออ น่าจะซอมบี้มาตบแน่เลย เอาละ เราว่าเราต้องมาวางไว้ตรงนี้บ้างแล้วล่ะ เพราะว่าซอมบี้มัน เดินเข้ามากันได้ยังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน ทั้งเว็บนี่คือเราได้คนเดียวเลยนะเนี่ย ไม่มีคนอื่น ไม่มีส่วนแบ่งทั้งนั้น ตอนนี้ก็หาลวดไปเว็บต่อไปไม่ต้องวางเพิ่มละ ยังไงก็อีกยี่สิบวิก็ไม่ได้มีค่าขนาดนั้น อืม ชนะ ก็ได้ประมาณอยู่ สามถึงสี่พันนะนะ ก็ ห้าพันเนี่ยก็จะแตะ ห้าพัน หรือไม่ก็ก็จะแตะหมื่นเลยเว็บหลังๆอะนะ เฮ้ย มีฮอมา ดินเสียงแล้ว ทราบรู้เรื่องปาไปกัน แต่มันไม่มีคอห้าสิบมั้งในเนี้ย อ่ะ ตรงนี้น่าจะขนาดนี้พอไหวอยู่ ด้านหน้า โอ้ มีคอห้าสิบ ว้าว แต่ไม่ได้สนใจ ก็ว้าวไปงั้นแหละ ยังไม่ได้ อย่าซิล โห ทำยังไงวะเนี่ย ซอมบี้ก็ ตอนนี้ก็มากันแล้ว อืม โอ้ให้มันได้อย่างนี้สิ อืม ถ้าเราวางเว็บแล้วกันไม่ได้ก็จบเหตุ มันค่อยๆ ไอ้ตรงด้านหลังไม่น่ากลัว ด้านหน้าเนี่ยน่ากลัว นี่ก็สิ่งที่ผมชอบทำ โดนลงมาระเบิด บึ้มสิ อูอูทำได้อย่างนี้สิ โหมากันเยอะซะด้วยนะ ไม่มี หมด อืมให้มันได้อย่างนี้สิ โหรถมาขนาดนี้แล้ว กำลังโว้มาก อ่า มาไว้ตรงนี้ซะเลย โอ้ให้มันได้อย่างนี้สิ โอ้พังพังพัง พังพังพัง อือหือไม่น่าเลยครับไม่น่าเลย ก็ยิงเล่น อืมให้มันได้อย่างนี้สิ ก็เว็บนี้ได้ประมาณเอ้ยแต่มันก็ได้เยอะนะ เจ็ดพันไม่ธรรมดานะ น่าจะนะน่าจะเจ็ดพันหรือหกพันนี่แหละเจ็ดพันสิเมื่อกี้เรามีอยู่ ห้าหมื่นหกห้าหมื่นห้าป่ะเออเรามีอยู่ห้าหมื่นห้าขึ้นมาเป็นสองพันหนึ่งร้อยเจ็ดเออก็ หกหมื่นสองพันก็อืมก็วิธีฟาร์มเงินก็ ฟาร์มอย่างนี้แหละผมฟาร์มอย่างนี้จริงๆก็จะฟาร์มเงินฟาร์มอย่างนี้ถ้าจะฟาร์มพวกเลเวลก็ไปฟาร์มโหมดคลาสสิก เยี่ยม ส่วนโหมด regular ก็ปล่อยแห้ง แล้วคือใครอยากเล่นโหมด regular ก็ได้เหมือนกันง่ายนะ โซโล่ได้ด้วย ตอนนี้ก็วิ่งหาลวดครับ ผมว่าไปแปะด้านหน้าดีสุด ไม่งั้นกันไม่อยู่ ไม่น่ามาแปะด้านหลังเลย ว่าด้านหลังจะไม่ไหวเพราะว่าด้านหลังมันได้อยู่ มันแค่จะ มันจะมาช้ากว่าเขาหน่อย ด้านหน้าเนี่ยบึบแป๊บหนึ่งมันจะถึงหน้าอยู่ละ แป๊บหนึ่งก็เต็มแล้วอ่ะโอ้ อืม แล้วก็ตอนนี้ก็วางด้านหลัง อ่ะ ทาง ทางนี้ อ่ะ วางซะ วางซะ นี่เลย ด้านหลังต้องมีสักหกอัน ถ้าเกิดเป็นไปได้ด้านหลังมีแปดอันเลย แล้วก็มาคัด คัดแยก อ่า ซอมบี้ที่มันอึดปกกว่าปกติ แล้วก็ฆ่า อย่างเงี้ย มันจะเข้ามาได้อยู่ละ ถ้าจุดยิงที่ผมคิดว่ามันดีที่สุดก็น่าจะจุดนี้ ทาง ทาง โอ้โห ครึ่งหนึ่ง อุ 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 อืม มันได้อย่างงี้สิ เออ โว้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  อ่า <laughs> เรียบร้อยฮะ แพ้ <laughs> พลาดไปหน่อย โดนจุบเรียบร้อยครับ แพ้ละ อืม ดูศพผมสิ กรึกเรียบร้อยครับ
อ่า มันก็ มันก็ไม่ได้ work ขนาดนั้นนะ เพราะว่าผมอยู่แค่คนเดียว แต่มันก็ว่าไม่ได้อะ ก็พูดไม่ได้เต็มปากว่ามันมีแค่ผมคนเดียว มันก็แค่ wave หกเองอะ มันก็กาก มันก็แบบสะดาบก็ง่ายอยู่นะ แต่ผมก็แพ้ อ่า สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วผม ผมแค่จะมาแนะนำวิธีฟาร์มเฉยๆ ว่าฟาร์มแบบนี้นะ ผมเคยฟาร์มแบบนี้แล้วมันได้นะ แบบนี้แล้วมัน work ก็ลองไปหา แล้วก็ลองทำดูนะ เพราะว่าเผื่อจะ work กับใครบางคน หรือถ้าเกิดมันไม่ work ก็ต้องขออภัยด้วยนะ แต่วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไปละ
<coughs> ฟาร์มเงินแบบ ห้าพัน หกพัน ต่อ wave ก็มีแค่วิธีเดียวที่ผมทำได้นะ ไม่รู้อย่างด่านอื่นทำได้ไหมแบบ wave แรกๆอะไรเงี้ย wave หนึ่ง wave สองอ่ะแล้วก็ได้เงินแบบ ห้าพัน หกพัน อ่ะเออไม่แน่ใจแต่ว่าเหมือน Endless ทำได้ แล้วก็หลังๆก็จะเพิ่มขึ้นเป็นหมื่นสองหมื่นอะไรประมาณนี้ยิ่งมีคนเยอะ ถ้าเกิดแนะนำคนที่ดีๆนะ สี่คน เหมาะพอดีเลยกำลังพอดีเลยสี่คนถึงสามคนเนี่ยพอดีมากเพราะเงินจะไม่ไม่โดนดูดกันเงินก็จะพอพอทัดทูทัดทูได้ๆแล้วก็พอได้แต่ถ้าเกินกว่านั้นก็เริ่มแย่งกันละมันจะเริ่มแย่งเว็บกันโอ้สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีสวัสดีครับ
Jump.